ซื้อขายหุ้นไม่ยาก ประเภทคำสั่งซื้อขายที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ จากที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนนะคะ เกี่ยวกับการซื้อขายหุ้น ซื้อหุ้นแล้วได้ทันทีไหม ซื้อหุ้นแล้วต้องรอหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ดวงจะมาอธิบายให้เห็นภาพว่าการซื้อขายหุ้นแต่ละประเภททำยังไง ไปเริ่มกันเลยค่ะ เมนูการซื้อขายหุ้นนะคะ ก็จะมี Buy Sell Click นะคะ 3 แท็บด้านบน ประเภทการซื้อขายนะคะ ก็จะมี Limit นะคะ Limit Price Order สามารถกำหนดราคาซื้อขายและจำนวนหุ้นได้ ส่วนการซื้อขายประเภท ATO ATC จะไม่สามารถกำหนดราคาหุ้นได้นะคะ แต่สามารถกำหนดจำนวนหุ้นได้ การส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นประเภท Limit Price Order สามารถซื้อขายหุ้นในกระดาน Odd Lot ได้นะคะ สามารถซื้อเศษหุ้นได้ แต่การซื้อขายหุ้นประเภท ATO ATC จะไม่สามารถซื้อขายในกระดาน Odd Lot ได้ ก็คือเราไม่สามารถซื้อขายเศษหุ้นได้นะคะ ในคำสั่ง ATO กับ ATC เราจะสามารถส่งคำสั่งได้ในเฉพาะกระดาน board lot ปกติ ก็คือซื้อขายขั้นต่ำที่ 100 หุ้นขึ้นไปเท่านั้น การส่งคำสั่งซื้อขาย ATO สามารถส่งคำสั่งในช่วงที่ก่อนตลาดเปิด ช่วงเช้าและก็ช่วงบ่าย คำสั่ง ATC สามารถส่งคำสั่งก่อนตลาดปิดช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ไปที่เมนูแรกนะคะ การซื้อหุ้น Buy ถ้าเราจะซื้อหุ้นนะคะ เราก็ไปที่ Buy สามารถซื้อได้ทั้งฝั่ง Bid และก็ Offer นะคะ Bid ราคาเสนอซื้อ Offer ราคาเสนอขาย เราสามารถซื้อได้ทั้งสองฝั่ง การซื้อหุ้นฝั่ง Bid ก็คือการส่งคำสั่งซื้อทิ้งไว้จนกว่าจะมีคนเทขายหุ้นฝั่ง Bid ออกมา เมื่อถึงคิวที่เราตั้งไว้ ออเดอร์ของเราถึงจะขึ้นสถานะ Match นะคะ อย่าง SVI นะคะ ตรงนี้ Bid เขาตั้งราคาไว้ที่ 4.86 ที่ 22,600 หุ้น สมมุติถ้าเราตั้งซื้อที่ 4.86 ไป 100 หุ้น และมีคนเทขายฝั่ง Bid ออกมานะคะ ที่ 22,600 หุ้นนะคะ ถ้าขายออกมาอีก 100 หุ้นถัดไปเนี่ย ถึงจะเป็นคิวของเรา ก็คือใครตั้ง Bid เอาไว้ก่อนก็จะได้จำนวนหุ้นนั้นก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ดวงจะตั้งซื้อหุ้น SVI ไว้ที่ราคา 4.80 บาท เราสามารถตั้งซื้อราคาไหนก็ได้นะคะ 4.82 บาท 4.84 บาท 86 เดี๋ยวดวงจะซื้อหุ้น SVI 700 หุ้นนะคะ ตั้งทิ้งไว้เลยนะ ใส่ชื่อหุ้นตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะคะ Limit นะคะ เป็นการซื้อหุ้นแบบกำหนดได้ทั้งราคาและก็จำนวนหุ้น เสร็จปุ๊บไปที่ Volume นะคะดวงจะซื้อไว้ที่ 700 หุ้นนะคะ ก็กดไปเลย 700 next ราคานะคะดวงจะตั้งซื้อไว้ที่ 4บาท 80 นะคะ 4.80 เสร็จปุ๊บ ใส่รหัส PIN เข้าไป จากนั้นกด Buy confirm โอเคนะคะ มาและออเดอร์นี้นะคะ4บาท 80 ที่ลุงตั้งไว้ เราสามารถซื้อได้ทั้ง 3 ราคา 4 ราคาเลยนะ ฝั่ง bid 4บาท 86 4บาท 84 4บาท 82 เราตั้งได้หมดเลยนะคะ โดยสังเกตตรงที่ราคา floor นะคะ ตรงนี้คือ floor floor ก็คือราคาต่ำสุดที่สามารถซื้อขายหุ้นได้ในระหว่างวันนะคะ แล้วก็ ceiling ราคาที่สามารถซื้อขายหุ้นได้สูงสุดต่อวัน เราจะตั้งซื้อราคา ceiling ก็ได้ หรือจะตั้งซื้อที่ราคา floor ก็ได้ แต่ว่าถ้าหุ้นมันลงไปไม่ถึงราคานี้ เราก็จะไม่ได้หุ้นในวันนั้นนะคะ ออเดอร์ก็จะถูกยกเลิกไป การซื้อหุ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะตั้งซื้อราคาต่ำๆไว้ เผื่อหุ้นตัวนี้มันลงมารับที่ราคาเราตั้งไว้ เราก็จะได้หุ้นตัวนี้ภายในวันนะคะ แต่ถ้าเราซื้อหุ้นฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่ง Offer เราจะได้หุ้นทันทีที่เราซื้อนะคะ เดี๋ยวลุงจะซื้อหุ้นให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่เป็นการซื้อฝั่งตรงข้าม ก็คือซื้อที่ราคา4บาท90 เลยที่ 100 หุ้น เหมือนเดิมนะคะ ชื่อหุ้น แล้วก็ใส่จำนวนหุ้น 100 หุ้น next ราคา4บาท90 สังเกตไหมคะ ราคา offer ที่ดีที่สุดตรงนี้ ก็ใส่ไปเลย4บาท90 next จากนั้นใส่รหัส PIN การซื้อขายหุ้นค่ะ Buy ค่ะ confirm เรียบร้อยนะคะ match นี่ค่ะ ตรงนี้ออเดอร์ของเราโชว์แล้ว ได้หุ้นมาทันทีนะคะ ถ้าขึ้นสถานะ match ก็คือได้หุ้นทันที ไปดูใน portfolio นะคะนะคะ SVI เรามีหุ้นแล้ว 200 หุ้นนะคะ จากการซื้อ ATO 100 หุ้น แล้วก็การซื้อที่ฝั่ง Offer 100 หุ้นเมื่อกี้ ไปดูในออเดอร์นะคะ ออเดอร์ทั้งหมดอันแรกซื้อ ATO สังเกตไหมคะ Match 100 หุ้น และออเดอร์ที่ 2 Cancel ไป ออเดอร์ที่ 3 Sell ถูก reject ออกมา เพราะว่ายังไม่มีหุ้น SVI ในพอร์ต ออเดอร์ที่ 4 Open นะคะ ก็ตั้งซื้อทิ้งไว้ที่4บาท80 700 หุ้น ขึ้นสถานะ Open ก็คือยังไม่ match รอจนกว่าราคาหุ้นจะลงไปที่4บาท80 เราถึงจะได้หุ้นนี้มานะคะ ตามคิว คนที่ตั้งไว้ก่อนเขาก็จะได้หุ้นไปก่อน ส่วนอีกหนึ่งออเดอร์นะคะ ออเดอร์ล่าสุดก็คือ match แล้ว 100 หุ้นที่เราซื้อฝั่ง bid ไป นะคะ ประมาณนี้ ถัดมานะคะวิธีการขายหุ้นบ้าง ไปที่ Buy Sell นะคะ เลือก Sell ด้านบน เรามีหุ้น HVI ในพอร์ตแล้ว 200 หุ้นถูกต้องไหมคะ วันนี้เราจะขายหุ้นให้ดู ขายหุ้นก็ทำได้ 2 แบบเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะส่งคำสั่งฝั่ง Offer ฝั่งเดียวกัน ที่ราคา 4.92 เราจะขายหุ้นในราคา 4 บาท 92 100 หุ้น ขั้นตอนก็เหมือนเดิม ใส่ชื่อหุ้นและจำนวนหุ้น 100 หุ้นนะ next ราคานะคะ เราเลือก 4 บาท 92 เพราะว่าเราจะขายที่ฝั่ง Offer นะคะ ก็คือฝั่ง Offer ตรงนี้ ขายที่ 4 บาท 92 กด next ใส่รหัสพินการซื้อขายค่ะ done กด Sell ตรงนี้นะคะ Confirm เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ออเดอร์มันก็จะขึ้นมาเป็น Open 4 บาท 92 100 หุ้น Open สถานะนี้นะคะ เราก็จะรอจนกว่าจะ match แต่ถ้าไม่ match นะคะ เราไม่สามารถขายหุ้นได้เพราะราคาหุ้นขึ้นไปไม่ถึง 4 บาท 92 ในระหว่างวัน เราสามารถกด cancel ตรงนี้ได้เลย หรือจะไปกด cancel ใน portfolio ของเราก็ได้ portfolio order ล่าสุดที่เรากดส่งคำสั่งขายไปนะคะ ฝั่ง Offer 4 บาท 92 เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือส่งคำสั่งขายรอนะคะ เราสามารถกด cancel ตรงนี้ได้เลย หรือนะคะ ถ้าเรารอไม่ไหวที่จะขายราคานี้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนราคาหรือเปลี่ยนจำนวนหุ้นได้นะคะ เราก็กด change ตรงนี้เพื่อทำการเปลี่ยนราคาและจำนวนหุ้นที่เราจะขาย สมมุตินะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น 4 บาท 90 เราก็สามารถใช้ Smart Price ตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายลบ มันก็จะเป็น 4 บาท 90 ทีนี้กด next มันก็จะให้เราเปลี่ยนจำนวนหุ้นได้ แต่ว่านี้เราไม่เปลี่ยนนะคะ เราก็กด next แล้วก็ใส่รหัสพิน 4 หลักได้เลย done submit confirm โอเคนะคะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ ราคาที่เราตั้งไว้ 4 บาท 92 มันเปลี่ยนเป็น 4 บาท 90 และขึ้นสถานะ change เรียบร้อย ติ๊กเข้าไปดู เราสามารถเปลี่ยนราคาและจำนวนหุ้นได้ตลอดเวลาที่เราต้องการนะคะ ทีนี้นะคะเราไปดูวิธีการขายอีกวิธีหนึ่ง ไปที่ Buy Sell เราจะขายฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือเราจะส่งคำสั่งขายฝั่ง Bid ก็คือราคา 4 บาท 88 ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดขายปุ๊บเนี่ย ออเดอร์ของเราจะ match ทันที 4 บาท 88 ก็คือ bid ที่ดีที่สุดนะคะ ราคาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองขายหุ้นกัน ทีนี้หุ้นในพอร์ตของเรานะคะ HVI สังเกต in port ตรงนี้นะคะ เหลือแค่ 100 หุ้นแล้ว เราสามารถกด in port ปุ๊บจำนวนหุ้นก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องใส่ volume และใส่ราคาหุ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ 4 บาท 88 next แล้วก็ใส่ รหัส PIN การซื้อขาย done แล้วก็ Sell confirm โอเค เรียบร้อยนะคะ สถานะ match แล้ว ถ้าเราขายหุ้นฝั่ง bid เราจะ match ทันทีนะคะ สังเกตไหมคะ ราคาหุ้นที่เราตั้งขายไว้4บาท92 แล้วเราเปลี่ยนเป็น4บาท90 ตรงนี้นะคะ มันก็ขึ้นสถานะ match เรียบร้อยนะคะ match change ไปดูใน portfolio นะคะ ทุกสถานะ match หมดเลยนะคะ เหลือแค่สถานะเดียวตรงนี้นะคะ ที่ยังไม่ match เพราะว่าดวงตั้งซื้อไว้ที่4บาท80 ซึ่งราคาหุ้นมันลงไปไม่ถึง4บาท80 มันก็เลยยังไม่ match นะคะ วันนี้ก็จะรอไปจนกว่าราคาหุ้นจะลงไปที่4บาท80 หรือถ้ามันไม่ match เลย ณ เวลา 17 นาฬิกานะคะ ออเดอร์นี้ก็จะถูก cancel ไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งที่เราต้องรู้นะคะ ไปที่ Buy Sell เมนูด้านบนนี้นะคะ แท็บคลิกนะคะ เมนูนี้สามารถส่งได้ทั้งคำสั่งซื้อและคำสั่งขาย สังเกตไหมคะ ที่ดวงส่งคำสั่งซื้อทิ้งไว้ที่4บาท80 700 หุ้นตรงนี้ยังอยู่นะคะ ออเดอร์ก็จะโชว์แบบนี้เลย ทีนี้ดวงจะลองซื้อในเมนูคลิกให้ดูนะคะว่าซื้อยังไง ซ้ายมือนะคะ ใส่ชื่อหุ้นเข้าไป ใส่ volume จำนวนหุ้นที่ต้องการ แล้วก็ใส่รหัส PIN การซื้อขายเข้าไป เสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าเราจะซื้อหุ้นที่ราคา4บาท82 เราสามารถคลิกที่แถบสีฟ้าตรงราคา4บาท82 ได้เลยนะคะ ดับเบิลคลิก กด confirm โอเค ออเดอร์ก็จะโชว์ตรงนี้ ถ้าจะซื้อราคาเดิมอีกนะคะ4บาท82 เราก็ใส่ volume นะคะจำนวนหุ้นเข้าไป แล้วก็ใส่รหัส PIN เหมือนเดิม done เสร็จปุ๊บก็มาดับเบิลคลิกในราคาที่เราต้องการนะคะ สมมุติซื้ออีกที4บาท82 นะคะ ดับเบิลคลิก confirm โอเค เห็นไหมคะ ออเดอร์ก็จะขึ้นมา 1 หรือ 2 นะคะ ขึ้นมาเป็น 200 หุ้นนะคะจำนวน 2 ออเดอร์ เพราะว่าสั่งซื้อไป 2 ครั้งเนาะที่4บาท82 นะคะ ถ้าเราจะดูออเดอร์การสั่งซื้อของเรานะคะ คลิกไปที่เลข 2 ซ้ายมือ มันก็จะขึ้นออเดอร์ให้เราตรงนี้นะคะ และเราสามารถ cancel การซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โดยคลิกเข้าไปที่ราคาที่เราต้องการเห็นไหมคะ4บาท82 คลิกเข้าไป ใส่รหัส PIN done confirm cancel นะคะ เรียบร้อย ออเดอร์ที่เราสั่งไว้นะคะ4บาท82 ก็จะเหลือแค่ 1 ออเดอร์ก็คือ 100 หุ้นประมาณนี้นะคะ ทีนี้การขายหุ้นก็เหมือนกันนะคะ เราก็ใส่ volume เข้าไป สมมุติขาย 100 หุ้นนะคะ next ใส่รหัส PIN การซื้อขาย จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกไปที่แถบขวามือราคาที่เราจะขายได้เลยนะคะ สมมุติ4บาท98 นะคะ ดับเบิลคลิก confirm โอเค เนี่ยนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นให้เราเพราะว่าเราไม่มีหุ้นในพอร์ตแล้ว แล้วก็ไปดูใน portfolio เห็นไหมคะ หุ้นของเราก็ยังไม่มีเข้ามา เหมือนเดิมยังศูนย์หุ้นอยู่นะคะ แล้วก็ขาดทุนที่ 3.72 บาทประมาณนี้ ถัดมาการส่งคำสั่งซื้อขายแบบ ATO นะคะก็คือ at the open ATO เนี่ยเป็นคำสั่งซื้อขายที่ใช้เมื่อคุณต้องการซื้อขายหุ้นทันทีที่ตลาดเปิดการซื้อขายณราคาเปิด โดยสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้เฉพาะในช่วงเวลาก่อนเปิดตลาด จะสามารถซื้อได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย ATO ก่อนตลาดเปิดนะคะ เดี๋ยววันนี้ดวงจะซื้อหุ้นแบบ ATO ให้ดูนะคะ ไปที่เมนู Buy Sell นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อหุ้นเข้าไปเป็น HVI ใส่ชื่อหุ้นเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเลือก Limit ตรงนี้นะคะ เลือก ATO นะคะ หลังจากนั้นใส่ Volume ค่ะจำนวนหุ้น เลือกใช้ Smart Price ได้เลยนะคะ 100 หุ้น กด next นะคะ แล้วก็ใส่รหัสพินการซื้อขายเข้าไป done แล้วก็กด Buy ได้เลยค่ะ confirm โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือการซื้อหุ้นแบบ ATO นะคะ ก่อนตลาดเปิด ออเดอร์ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ ออเดอร์แรกที่โชว์อยู่นะคะดวงไม่ได้แคปหน้าจอตอนซื้อเนาะ ก็เลยมาซื้อให้ดูอีกทีนะคะแบบ ATO นี่เลย ส่วนการขายหุ้นแบบ ATO ก็ทำเหมือนกันนะคะ เราแค่เลือก Sell นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อหุ้นเข้าไป และเลือก ATO จากนั้นใส่ volume เข้าไปนะคะ สมมติ 100 หุ้น next แล้วก็กดรหัสพินเข้าไปค่ะ done กด Sell ได้เลย confirm โอเค อ่ะ เห็นไหมคะ มันขึ้น reject นะคะ เป็นเพราะว่ายังไม่มีหุ้น HVI ในพอร์ตนั่นเอง ทีนี้รู้วิธีซื้อขายหุ้นแบบ ATO แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็รอจนกว่าตลาดจะเปิด 10 โมงนะคะ เราถึงจะได้หุ้นตัวนี้มา ทีนี้นะคะเราสามารถยกเลิกออเดอร์ที่ไม่ต้องการได้ เนี่ยสมมุติเราส่งคำสั่งซื้อไปแล้ว 2 ออเดอร์ใช่ไหมคะ แต่เราจะยกเลิกออเดอร์ที่ส่งคำสั่งซ้ำไปนะคะ ก็คือออเดอร์นี้ 9.46 นาฬิกา เราจะยกเลิกออเดอร์นี้ออกไป แล้วก็กด cancel แล้วก็ใส่รหัส PIN 4 หลักของเราเข้าไป done confirm โอเคนะคะ ทีนี้สถานะก็จะขึ้นเป็น cancel เรียบร้อยนะคะ นี่คลิกดู หรือจะไปดูใน portfolio และไปดูที่ออเดอร์ตรงนี้ ออเดอร์ทั้งหมดก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ S ก็คือ Sell ที่เราทำการขายหุ้นให้ดู ก็ขึ้นสถานะ R reject นะคะ เพราะว่าไม่มีหุ้นในพอร์ตนั่นเอง ส่วนออเดอร์ที่ 2 นะคะ ที่เราทำการ cancel ไป มันก็จะขึ้นสถานะ cancel ตรงนี้ ออเดอร์แรกที่เราส่งคำสั่งไปนะคะ เราก็จะรอจนกว่าตลาดเปิด ก็จะอยู่ในสถานะ open นะคะ นี่ ทีนี้ไปดู real time นะคะ ไปที่ quote เราก็จะดูหุ้น HVI นะคะ ก็ใส่ symbol ตรงนี้ HVI นะคะ ตรงนี้นะคะ HVI เราก็สามารถดูราคาเปิดได้ Project Open 1 นะคะ4บาท90 Open 1 Morning นะคะ ยังไม่เปิดต้องรอ รอดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ มาแล้วนะคะ สังเกตตรงนี้ SVI ราคาเปิดที่ 4.90 บาทนะคะ Match ไปดูในสถานะซื้อขายของเรา Portfolio Order นะคะ Match แล้วนะคะ เรียบร้อย ไปดูใน Portfolio ตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะมี SVI เข้ามาที่ 100 หุ้นเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ การส่งคำสั่งซื้อขายแบบ ATC at the close ATC เป็นคำสั่งซื้อขายที่ใช้เมื่อคุณต้องการซื้อขายหุ้นทันทีที่ตลาดปิดนะคะ การซื้อขายณราคาปิดสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ในช่วงก่อนปิดตลาด เดี๋ยววันนี้ดวงจะมาขายหุ้น SVI แบบ ATC ให้ดูกันค่ะ ใน portfolio ตอนนี้นะคะ หุ้น SVI มี 200 หุ้น 200 หุ้นนี้นะคะ ก็มาจากการที่ดวงตั้งซื้อตอนที่ซื้อในเมนูคลิกนะคะ ซึ่งมันขึ้นสถานะ Match แล้ว ไปดูใน Order นะคะ ก็คือ Order นี้นะคะ 4บาท82 แล้วก็4บาท88 ไปที่เมนู Buy Sell ค่ะ ไปที่ Sell แล้วก็ Import แตะที่ Import นะคะ ราคาก็จะขึ้นมาที่ Volume 200 และเปลี่ยน Limit เป็น ATC นะคะ ใส่รหัส PIN เข้าไป Done แล้วก็กด Sell ค่ะ Confirm โอเค ออเดอร์ของเราก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ ATC เป็น Open เรียบร้อยนะคะ เราขายหุ้นทั้งหมดนะคะ SVI ในพอร์ต 200 หุ้น ขายในราคาปิด ATC นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะขายได้ที่ราคาเท่าไหร่ ไปที่ Real Time นะคะ สังเกตที่หน้า quote นะคะ SVI จะขึ้นสถานะเป็น Pre-Close ตรงนี้นะคะ เราถึงจะสามารถส่งคำสั่งขายแบบ ATC ได้ ไปดู Portfolio ของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ทำการขายหุ้น ATC ของ SVI ไปแล้ว 200 หุ้นนะคะ ไปดูใน Order สถานะอยู่ตรงนี้นะคะ สถานะล่าสุดขายแบบ ATC 200 หุ้น ก็รออีกประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ตลาดปิด เดี๋ยวเราก็จะรู้ผลว่าเราได้หุ้นที่ราคาเท่าไหร่ ไปดูในหน้า Real Time Quote นะคะ สังเกตที่ Project Close นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4.82 Volume 569,400 หุ้น ก็รอดูกันต่อไปนะคะจนกว่าตลาดจะปิด เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ตลาดปิดแล้ว Project Close 4.82 Volume 847,700 หุ้น ซึ่งถือว่าเราขาดทุนนะคะ Match เรียบร้อยนะคะ ไปดูที่ Order ATC นะคะ Match แล้ว 200 หุ้นนะคะ ที่เราขายไปแบบ ATC เอาละค่ะ นี่ก็เป็นการซื้อขายหุ้น 3 ประเภทหลักๆ ที่ใช้กันบ่อยนะคะ ก็มี Limit Price Order ATO ATC นะคะ แล้วก็การซื้อในเมนูคลิกเนาะ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ลงขายขาดทุนไปทั้งหมด 11.43 บาทนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าเป็นการซื้อขายหุ้นให้เพื่อนๆดูเนาะ จะได้เคลียร์ข้อสงสัยนะคะว่าซื้อหุ้นแล้วต้องรอไหม ซื้อแล้วได้ทันทีหรือเปล่า ดวงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกคนนะคะ สังเกตตอนตลาดปิดตอนท้ายนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อในราคาที่สูงเนี่ย แต่ตลาดหุ้นมันจะปิดในราคาที่ต่ำอะถ้าเราจะไม่ขาย ATC ก็ได้นะคะ เราสามารถไปกดยกเลิกออเดอร์ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก่อนที่ตลาดมันจะปิดเราก็สามารถไปกด cancel ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องขายตอน ATC ก็ได้ เราไปขายพรุ่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ขายตอนไหนก็ได้ที่เราพอใจนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ถัดๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า DuangMoney สวัสดีค่ะ